เจ้าวาดวัดหนองยาง
วัดพระธาตุวาโย
138
อยู่จังหวัด
วัน
ฉะเชิงเทราค่ะ
เวลา 9 นาฬิกา
วันนี้พามาไหว้
วันจันทร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ทำพิธีอุปสมบทนาค และในเวลา 15 นาฬิกาเริ่มตัดหวายลูกนิมิตจึงขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านทุกสถานที่มาร่วมงานและเที่ยวงานปิดทองผูกพัทธสีมาตัดหวายลูกนิมิตณวัด
ป๊อป จะมีแม่น้ำด้วยนะ
ตำบลหูยายหลี
สวย
อำเภอสามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราทำบุญสร้างกุศลกันให้เต็มที่
อย่างที่เนี่ยพาไปซื้อรถ ไปก็อย่าตรงเดี๋ยวพอกลับมากูพาไปซื้อรถมา
อ๋อ
แฟนไหนแฟนที่รถพ่วงจอด
บูชาดอกไม้ธูปเทียนไหว้หลวงพ่อปลดหนี้นะครับ ไปทางซ้ายนะครับที่
เดิน
ฟ้าซ้ายมือนะครับ ถ้าไหว้พระในเจดีย์ล้างมือแล้วเดินเข้าเจดีย์ไปได้เลยนะครับ
เจดีย์ก่อน
ไหว้พระในเจดีย์นะครับไม่ต้องบูชาดอกไม้ธูปเทียนเข้าไปด้านในเจดีย์นะครับ
อ่ะ
ด้านในเจดีย์มีดอกไม้ธูปเทียนไว้ให้บูชาต่างหากนะครับ
ป้าเจี๊ยบไม่ซื้อดอกไม้เหรอ มาซื้อดอกไม้ ไปไหว้ ป้าเจี๊ยบไปไหนแล้วอ่ะ ป๊อปนั่งไหว้แม่ถ่ายรูปให้อ๋อป้าเจี๊ยบอยู่นี่ ป้าเจี๊ยบบูชา ตรงนี้ใช่ไหม ป๊อปไป มีเปล่าลูก อ่ะ ป้าแม่เอาดอกกุหลาบอะ ดอกกุหลาบ
ไหนน่ะ
ไปไหว้ ไหว้ตามวันนะลูกวันอังคารนะ